สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิปาร์ตี้ก๋วยเตี๋ยวกัน อันนี้ลวกถั่วงอกไว้จะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ อันนี้ก็สิเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมหอมๆ เลยค่ะ แค่สิมาสับบักหุ่ง บักหุ่งแพงแพงปีนี้ ตกมาปีนี้ ปกติหน่วยนี้บ่ถึงโลดอก ประมาณ 600-500 กรัมนี่มั้ง ปกติหน่วยนี้ เอาตะกี้เนาะ ก็สิอยู่ประมาณ 6 ยูโร 7 ยูโร ตอนนี้ 10 ยูโรกว่าค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือแพ็คนี้นะ 6 ยูโร หน่วยนี่ก็ประมาณ 400 บาท แพงคัก สิกินฮอดเปียกมัน เดี๋ยวแพงไปนี่ เดี๋ยวสิพาปลูกขาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนั้น อันที่กล้าไว้นะ <laughs> ตลกตลก เบิ่ง เบิ่งกล้าในบักหุ่งใส่กระถางนี่ กล้าได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วได้ต้นส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สิได้ขายปีใด อีก 2-3 ปีพุ้นละมั้ง สิจั่งสิได้ขายนี่ แพงไปนี่ก็สิขูดใส่บักแครอทนำ ตำใส่บักถั่ว ใส่บักเขือ ใส่ผสมหลายๆ อย่างเนาะ หน่วยนี่ก็สิได้กินอยู่ประมาณสองสามเทื่อ สามสี่เทื่อพุ้นล่ะ ใส่ขูด มันแพงก็ต้องประหยัดกินเนาะ บักหุ่งก็สับเสร็จละ บักถั่วนี่ก็เป็นบักถั่วฝรั่งเด้พี่น้อง บักถั่วบ้านเฮา เมื่อวานนี่ไปซื้อของ เขาหั้นได้เอาขนของลงรถ ทันได้เก็บของเข้าร้านนะ ก็เลยบ่ได้ แต่บักถั่วนี่ เอาอิหยังตำไปก่อน ก็กินอันนั้นละไป ประหยัดได้ก็ประหยัด บักถั่วบ้านเฮามันแพงคัก เตรียมพร้อมแล้วค่ะ สถานที่พร้อม คนยังบ่พร้อม เบิ่งกี้บักพริก กี้บักพริกอันหยัง บักพริกอ่อนๆ เด้ แต่ว่ากี้ในหม้ออบไร้น้ำมันก็เลยไหม้ ลืมเบิ่ง คนสวยเอาอะไรมามั่งวันนี้
วันนี้เหรอคะ
คนสวยจะทำอะไร
วันนี้ค่ะ จะทำ limoncello spritz limoncello ลองเปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนจากอะไรนะ
บ่เบื่อตัว ไม่เมาไม่เบื่อนะ ไม่เบื่อแต่จะเมาใช่ไหม
ไม่เมาไม่เบื่อคืออะไร
กินได้บ่ตายเบื่อประมาณนี้ไง อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อบักใหญ่ จากมาดามกินนะคะ
หม้อกิน
อันนี้เราก็จะทำ เราก็จะทำหมี่เหลืองหรือปลาย เส้นสด อันนี้ก็เตรียมมะละกอ ปลายน้ำมันเดือดแล้วนะ ลวกได้นะ
ได้ค่ะ
อันนี้ผักบุ้งของเรา
อันนี้แหละ
อันนี้ผักบุ้งของเรามีพี่ส้มด้วยพี่ส้มสวัสดีค่ะ
ว่าอะไรครับพี่ สวัสดีค่ะ
เอาอย่าเพิ่งเต้นนะถ้าในดื่มอย่าเพิ่งเต้นสวัสดีซื้อ อ่ะให้ไปทดลองก่อน มันต้องลวกนานปะ แค่นี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นเส้นสดเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จับเบิ้งจับเบิ้งว่ามันอ่อนบ่
ต้องสักแป๊บนึงแหละ
อ่าใช่
แป๊บนึง
ไม่อะแช่ไว้
เดี๋ยวให้ปายทำ ถ้วยของปายเสร็จก่อนนะ เอาผักบุ้งลงเลยค่ะถั่วงอกพี่ลวกแล้วเด้
เนื้อได้แล้ว อ่า
ผักบุ้งมาใส่อย่างนี้
มา
เออใส่ในหม้อเลยปะ
ใส่หม้อติ
เอาใส่หม้อเลยแล้วค่อยเท้าเอา
เอาจ้ะเทา
เท้าเอา
เอา
<laughs> ก็เท้าเฮาเอานะคะ
เอา
เอาอีกไหมพอปะ
อุ๊ใครมา
ผู้ใดอ๋อลูกชายเนี่ยเลย
หมามันออกเปิดประตูออกไป
เออมันฮะ
มันเปิดประตูเองไม่ใช่หมา
เหรอ
ใช่
มาค่ะได้แล้ว
เอาน้ำซุปค่ะ
เราไม่ต้องใส่ไอ้นั่นเหรอ
ฮะ
ซีอิ๊วดำอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่ใช่ไหม
นู่นเครื่องปรุงอยู่นู่น
อ๋อโอเคโอ้
เอา
ฮะ
เอาอันนี้กระบอก
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
น่ารักอะไรใครน่ารัก
กระมุกกระมิก
เนี่ย
สุกแล้วยังคะลูกชิ้น ข้างล่างมีอะไร
ลูกชิ้นมันสุกแล้วลูกชิ้นข้างล่างมีเนื้อเปื่อยค่ะ อันนี้นางก็ใส่ซีอิ๊วดำมาแล้วนี่
เดี๋ยวนะ โอ้
นางไปจะใส่อีกเหรอ
โน เดี๋ยวนะ โอ้
ชอบกินเนื้อเหรอพี่ชอบกินลูกชิ้นมากกว่า
อ้าว
เอาน้ำซุปใส่
สามลูก สี่ลูกจุกๆไปเลยจ้า
สีลูกไม่จุกนะคะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
โอ้ย
พี่จะทำก๋วยเตี๋ยวมาม่าพี่ชอบกินเส้นมาม่าเลย
อ่าเดี๋ยว
อ๋อไปเต็มมาม่า
เสร็จแล้ว
ถั่วงอกของเรา ไอ้ถั่วงอกในลวกเราเด้
อ่ะถั่วงอกก็ใส่ลงไปจ้า
ให้ถ้วยหน่อยเนาะ
ค่อยๆลูกชิ้นอ่ะมันต้องลูกชิ้นเนี่ย
ก็จะได้ทำบ่อยๆใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวมันต้องค่อยๆไป
อันนี้ก็เทียมเกียวเกียวเองเด้เมื่อเช้านี่เด้
โอ้
อันนี้พริกป่นพี่กิตเอามาจากเมืองไทยไม่เผ็ดเลยนะพริกป่นไม่เผ็ดนะคะ
หนูไม่ได้เอาอะไรมาเลยค่ะ
มะนาว ใช้มะนาวบีบเอา อันนี้แบบพริกนี่มันต้องจ้ำจิ้มกินไหมมันจะเผ็ดนะเธอ
เหรอเอาลูกเดียวก่อนอ่ะ
ใช่มันต้องจิ้มกับกะปิปะ
อ่ะเสร็จแล้วค่ะพี่ขวัญไม่มีนะ
ไม่ใส่มะนาวหรอ
ไม่พี่ขวัญไม่มีน้ำตาลไอ้นี่เหรอน้ำตาล
ไม่บ้านพี่กิน
โอ้ย
ถ้างั้นก็เป็นก้อนไปเลย กินน้ำตาลนี่ไม่ค่อยไม่อ้วนเป็นน้ำตาลหญ้าหวาน
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
มะนาวไม่ใส่เหรอคะ
ไม่ค่ะ
ซอสพริกไม่ใส่เหรอ
ไม่ค่ะ
เอาคนคนคนเลย
ซอสพริกอ่ะมันคือเวียดนามมี่แล้ว
บ้านเฮาใส่อยู่เด้อซอสมะเขือเทศบ่
มันจะเป็น
ปิดก่อนไหมจะต่อได้เปล่า
อันนี้ ปิดเลยค่ะ
ปิดแบบไหนต้องปิด
น่ากินอ่ะ
ถ้วยละกี่บาท
อันนี้เหรอ25 บาท
25 บาทเหรอ
35 บาทก็ได้อ่ะ
โอเค แล้วแต่จะเอาถ้วยละกี่บาทก็แล้วแต่นะคะ
เอา20 บาทก่อน
20 บาทเหรอ พิเศษ50ไปเลยเด้อคันปรุงคันเฮ็ดดู
อ๋อบอ เดี๋ยวก่อน
เราก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ10 บาทใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันอร่อยอยู่นะมันค่อยๆกินค่อยๆไป
โอ้ยจะเป็นพิถีพิถันให้เนาะ
หาเนื้อสักเนื้อบดเจอจะเอาเนื้ออ๋อนี่ไงเนื้อมาแล้ว
ฟ้าโอเค
น่าอร่อยมากเลย อร่อยไหมสาว
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
ๆเดี๋ยวเพื่อนตามมาอีก
ค่ะ
คนทำยังไม่มากินเลย ยัง
ติดต่อคนที่
ตำบักฮุง
อยู่สวิส
ตำบักฮุงแบบโจะ
เพราะว่าที่เนี่ยฝรั่งเศสโซนเนี้ยมัน
พริกเป็น100 เม็ดเด้อค่ะ ปรุงกินแล้วลืมถ่ายโอ้ยบ่มีไผมาเป็นตากล้องให้เลย
หม่ำเขาก็ทำนะ ตอนนี้หม่ำ
ก็ให้ไปไงไปทำให้แกหน่อย
ไปมาดูมาถ่ายให้หน่อย
ตอนนี้หม่ำเขาก็ทำน้ำปลาร้าอยู่นะ
อืม
เขาก็ทำตั้งนานแล้ว
ไม่รู้เขาส่งมาเมืองนอกหรือยัง นี่ไงตัวเองก็ตั้งอยู่แล้ว
ไม่
ไม่ต้องเอาคนนะเอาในครกเอาในครกนี่ไงมาดูในครกนะคะอันนี้คือครกละ
มันจะมีบางยี่ห้อที่ส่งมาได้บางยี่ห้อส่งมาไม่ได้
ลงทะเบียนนะ
เท่าไหร่50เหรอ
ต้อง
50ได้2 หยุมนะ
มีมาตรฐานนะถึงจะส่งมาได้
2 หยุมพอนะไปเนาะ
ค่ะ
ครกละ 50มะละกอแพงดีนะดีนะไม่กิน ดีนะไม่กินเปลือกมันด้วย มันแพงเกิน แพงเลย
ลูกละ15แพงนะ
โอ้โหขึ้นราคาขนาดแต่ก่อนกิโลละเท่าไหร่7 ยูโรแต่ก่อนซื้อ 7ใช่ไหม
เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน เอาจ่อๆเอาจ่อๆเลยเอาไป
พรุ่งนี้จะไปเอารถใหม่ในพรุ่งนี้น่ะ
ปาด
ออกรถใหม่เหรอ
อืม
ต้องฉลองสิ
ลองว่า
เศรษฐกิจไม่ดีออกรถเอารถเอาเนาะ
ไม่เขาเขาจะลด
มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนไง
คนรวยคนทำงานนี่เนาะ
อืม
คนทำงานมันมีเงินจ่ายทุกเดือนอยู่แล้ว
ไว้พี่สมรถมันก็บ่ได้แพงดอก
จริงรถที่นี่ไม่ค่อยแพงเนาะ
เราก็ต้องจ่ายเงิน ที่นี่นะ
300 300 ไปก็เยอะ
คนรวยคนจนเขาก็มีรถขับกันทั้งนั้นแหละ
ใช่
ได้
โน้สัญญาพี่ทุก 4 ปีเปลี่ยนรถคันใหม่ทุกสิบไง
เพชรตายเบาเรื่องด้วยค่ะเนี่ย
โอ้ยดีอ่ะจะได้รถใหม่ทุกปีเลยทุก4 ปี4 ปี